ไปโอ้โห โคตรแรง ตึงจัดตึงจัดอืมแต่ละคันแม่งตึงปีอะไรนะภาพสวยจริงคนดูนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะคนดูนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันทางลัดสวย สวยโอ้โหติดนัดแต่ติดในตัดรัวๆติดนัดเนี่ยนะ <laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วคนดู สวยครับพี่โอ้โคตรมันโคตรเท่โคตรตึงอ่าเอามัวแต่ถ่ายรูป ไป ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวยสวยสวย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Need for Speed Assemble นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวขับรถมาใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะจริงๆก็ไม่ขับรถมาใหม่เนาะคนดูมันก็มีมานานแล้วนะคนดูนะเออ <laughs> มันเปิดทดสอบมันตั้งหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมนะในส่วนของเจ้าตัวเกมนี้เนาะอืมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาปรับในส่วนของกราฟิกใหม่แล้วก็รูปแบบการเล่นใหม่นะให้ภาพมันดีขึ้นนะนี่ดูจาก map นะครับมันจะแบบว่าเหมือน Open World มากขึ้นนะ map ใหญ่มากๆเลยนะท่านผู้ชมนี่มีว่าในอนาคตอาจจะขยายขึ้นนะท่านผู้ชมนะมีระบบการเล่นเพิ่มเติมนะครับนี่อ่ามันจะเหมือนกับเจ้าตัวเกมนะ Need for Speed ไอ้ Most Wanted นะบวกกับอ่า Unbound นะท่านผู้ชม Unbound นี่เป็นภาคใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะท่านผู้ชมเนาะ มาดิมาดิ อันนี้เราจะครับไปอันนี้หน่อยนะครับอันนี้เป็นเกมมือถือนะคุณดูนะภาพสวยจัดเลยนะทำจาก Unreal Engine โฟร์ นะท่านผู้ชมนะ นี่โปรแกรมพัฒนา Unreal Engine เลยนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนเนาะอ่าเขา อี เอ พัฒนาร่วมกับ Tencent นะครับหนีติดในตัดได้ด้วยโคตรตึง มาดิมาดิ very good สวยครับพี่ เอาว่าเอาว่า หัวจะจัดเลยครับฮะพี่
霸位车房真是部好车，不如
อันนี้มันเป็นแบบเนื้อเรื่องอยู่นะแนวเนื้อเรื่องอยู่นะช่วงแรกนะเป็น
就在这里给我整个。
不期待呀！沉住气，你这里有。
tutorial นะครับ กดไปกดไปสวยมา very good โอ้ภาพแม่งสวยจัดแต่คนดูผมบอกเลย มาตอนแรกมันจะเป็นแบบอ่า Ford Focus นะท่านผู้ชมนะ Ford Focus เอส อาร์
图书馆够热闹吧？
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อาร์ เอส
热湾所有的新赛车都在这儿，
แน่โอ้โห มีแต่ที่ๆนะครับพี่เกมมันจะเหมือนกับอ่า
又来了一批好货。
Edge Racer นะทุกชมหรือว่า Asphalt ไนน์ นะ แล้วก็ในส่วนของ Racing Master นะคล้ายๆคล้ายๆกันเลยนะครับ
看看 你手气如何。
รูปแบบการเล่นนะฮะ เฮ้ย มีสุ่มกาชารถด้วยว่า โคตรึง สุ่มเลยเนี่ยครับฟรี Nice ดูดิ เย้ วู้ฮู้ อะไรอ่ะโอ้โห
是燃油跑车组的赛车，
รุ่นอะไรอ่ะ
宝马Z 四，
เฮ้ย บีเอ็ม
它的性能
ว่ะแซด โฟร์ เปล่าคนดู
你运气不错嘛。
คุณคุ้นนะคุณคุ้นนะบอกเลยคุณคุ้นอย่างกับ แซด โฟร์ แซด ตึง เย้ แซด โฟร์ หรือเปล่านี่ หล่อทรีรีทรอเลยครับคนดูเฮ้ยเฮ้ยเอามา นี่เก็บใส่กรูรถไว้เลยนะครับเรามีแค่ใบเดียวนี่หว่าคนดูมีระบบสุ่มรถโคตรเยอะเกมนี้นะ มาเดมาเดเออโหภาพแม่งสวยจัดคนดูพูดเลยนะฮะ
快打开导航，我带你回大本营。
ไปทีนี้มันให้เราไปไหนต่ออันนี้พี่เล่นบน
是我爸留给我的车库，
อาร์ โอ จี Phone เจ็ด นะ Snapdragon แปด
在这儿。
Gen สอง นะท่านผู้ชมนะ
路上再给你仔细讲讲。出发吧。
โอเคเราจะต้องไปคลังรถนะนี่เป็นเกมออนไลน์นะท่านผู้ชมนะมีผู้เล่นออนไลน์เยอะเลยนะครับ
我爸是街头的元老，
เอาว่าว่าสวยดิฟหน่อย
是他创办的热湾街头赛。
ปูดโคตรตึง
可惜，
我听说，
มีติดปีกนะนี่เอฟเฟกต์ติดปีก
联盟为了垄断，甚至敢雇佣追击队冲撞街头车手。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
这就是热湾风味。我想重组街头赛，
ไปเด้ไปเด้
可是街头现在也不团结，谁都不服谁。
ดิฟฮะสวย
团结他们的办法只有一个，打服所有人，
เฮ้ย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 
无论是在竞速赛还是在热力追踪。
แม่งคุมยากจังวะ
称霸街头，必须算我一个。
เกม นี่ดูกระจกหลังได้ด้วยนะอ่าโคตรตึงโคตรหล่อโคตรเท่ เหมือน Forza Horizon ผสมกับไอ้นี่แหละคนดู Asphalt ไนน์ นะคล้ายๆกัน แต่นี่มันเป็นบนมือถือเนาะท่านผู้ชมเนาะ เหมือนเราเล่น Need for Speed อ่า Unbound นะท่านผู้ชมนะ สวยตึงจัด
咱们到了。
ในตรัสรัวๆฮะ มาเดมาเด เย้ มีอะไรข้างในหรือเปล่าพี่ ตรอนตรอนตรอเย่เย่ตรอนตรอนตรอเย่
欢迎来到我的车库，还算有模。
超
<laughs>
让自己
แต่สคริปต์ก่อนนะคนดู
你能在这看，你的车都放在这儿，可以好好欣赏。
ไป ให้แต่งรถเหรอโอเค
你已经拿到了运动街头组的福克斯 R S 和燃油跑车组的宝马 Z 四，之后还会碰到混动电驱组和经典情怀组的赛车，
มาเลยครับพี่ นี่มันกำลังสอนอยู่นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่แต่งรถดีให้สลับรถนะท่านผู้ชมอันนี้
他们都很有自己的特色。排位比赛会分组较量，多买几辆不同组的车准不错。
เฮ้ฟอร์ดโฟกัสเรา ยังไม่อยากสลับเลยว่ะมันให้ไปสลับไปเป็น บี เอ็ม นะท่านผู้ชมนะ
有了车库，下一步就是闯出名堂了。
บี เอ็มแซดโฟร์นี่อันนี้เป็นหน้าเขาเรียกว่า
想闯出名堂啊，
หน้าล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะหน้าล็อบบี้นะครับตอนนี้นะ
那简单，就好好打排位赛，提升段位，
รับของรางวัลก่อนนะครับ
当个车神。
กดไม่ได้มันยังเป็น tutorial อยู่นี่หว่า
随着段位提高，
เฮ้ยแต่เกมพัฒนาไปอยู่ไกลอยู่นะเพราะปีที่แล้วอ่ะ
就能去更高级的排位机会点，到达精英段位
มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะปีที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ
就能去大师段位，就能去湾港区的 A 级，只有车神
โอเค
才能进入高地山区的 S 级。
โอ้มี เอส อาร์ซีอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นโซนการแข่งนะท่านผู้ชมนะรูปแบบการแข่งอะไรพวกนี้นะครับ
不过嘛，你现在的段位只能从热湾城区的C 级开始。
โอเคติ๊กเลือก
热湾车手既认可竞速赛，
C ก่อนนะครับ มาว่า
也认可热力追踪。不过最近追击队查得紧，过段时间才能办热力追踪。
อยากปรับเป็นภาษาอังกฤษได้ดินี่เกม
有了，我第一个喊上你。现在先来一场竞速赛。
เลือกเลยครับสวยเฮ้ยแข่งไก่หนุ่มนี่นี่ว่า
你只要再赢下一场比赛，
มาเริ่มครับ
热湾车手段位就能往前进一大步了。
看来在热湾当车神
พร้อมนะครับพี่เอ้ยเอ้ยยืนแอคล่อแอคตึงสักหน่อยนี่
也没那么难。
เริ่มเลยครับ มาดีได้หมดสดชื่น รอเลยนะคนดูตอนนี้ โตรนะโตรนะโตรเย่เย่โตรนะโตรนะโตรเย่เย่โตรนะโตรนะโตรก็ตรึง มาแล้วว่ามาแล้วว่า very good เจ๊ก็ใครดูอันนี้ มาได้หมดนะครับน้องบอกเลยนี่ ไม่ต้องแอคหรอกมาเลยหนุ่ม วู้ฮู้ เว้ยอันนี้แม่งแต่งสีมาโคตรเท่คนดู ภาพอย่างสวย ไปโอ้โห โคตรแรง ตึงจัดตึงจัดอืมแต่ละคันแม่งตึงปีอะไรนะภาพสวยจริงคนดูนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะคนดูนะ สุดแล้วที่มีอ่ะคนดู สวยครับ นิดหน่อยนิดหน่อยสวย โอ้อ้าสวยอ่ะวิ่งเข้ามาชนอย่างนั้น <laughs> easy เลยดิ ดิฟครับ yeah very good เฮ้ยอันนี้มันทางลัดนี่มาเมื่อกี้เนี่ยแม่งเอ้ยลืมดูเลย โอ้ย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  ไปไปไปได้อยู่ได้อยู่ เย่ตามอยู่ตามอยู่คนดูสวย วู้ฮู้ ตัวตึงเว้ยเกมแม่งภาพแม่งสวยจัดเลยนี่ ดิบหน่อยครับดิบหน่อยอร่อยชัวร์ นี่ขวาขวาหน่อย
过弯无可挑剔。
เออทำไมดิฟโง่จังเลยวะ อืมไล่ตามอยู่นะครับคนดู เอาดิเอาดิ ขวาหน่อยอร่อยจัด บูทครับสวย ต่อไปครับน้องเดี๋ยวลองนะจ๊ะ
加油，我们马上就能超过他。
โอ้ยเฮ้ยนี่มันทางลัดสวย สวยโอ้โหติดนัดแต่ติดในตัดรัวๆติดนัดเนี่ยนะ <laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วคนดู สวยครับพี่โอ้โคตรมันโคตรเท่โคตรตึงอ่าอ่ามัวแต่ถ่ายรูป ไป นิดหน่อยนิดหน่อยสวยสวยสวย อืมอืมโตโนโตโนโตเย่เย่โตโนโตโนโตเย่เย่ ไปเลยครับ โอ้รถแม่งอย่างแรงภาพแม่งอย่างสวย <laughs> สุดๆครับพี่บอกเลยหล่อเลยกระเทยบอกอุ้ยอุ้ย นิดหน่อยนิดหน่อย เย่ ซ้ายครับ ในตัดครับโอ้โหอันนี้ซ้ายโค้งหักศอกลึกๆตัวยู ตัวยูจีบคว่ำนี่ในตัดครับรัวๆโอ้โหสวยครับพี่โอ้โห ภาพโคตรสุด อืมนี่เกมมือถือเหรอวะคนดู ภาพแม่งดีจัดๆเลยนะในเกมมือถือเนี่ยคนดูนะ โอ้โห ใช้ได้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เย้เอาว่ะเอาว่ะสวยครับพี่ นี่แคปไว้แคปไว้เยอะๆเอาดีเอาดี very good มาว่ะ นี่เราปรับเป็นแบบไหนนะโหมดอันนี้ไหมโอเค สวยครับสวยครับ เอ้ยสนุกอยู่นะสนุกอยู่นะคนดูอย่าดูถูกมันนะเกมมันดีอยู่นะเนี่ย โอ้โหไอ้เจ๊กแม่งทำเกมโคตรดี ผมนี่ยังชอบเลย เจจัดจัด
你开放了，
มาว่ามาว่าโอเค
你可以随时去露两手。
นี่มันมีอธิบายอะไรวะเนี่ย
能做的事还挺多的，
โอ้ภาพแม่งยังสวยอะคนดูโอ้ยเชดแม่
我该从哪里开始？
放心，
งโอ้โหใช้ได้ใช้ได้อันนี้เป็นผู้เล่นออนไลน์นะที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
我都给你想好了。看这，
เฮ้ยใครมันเอารถเคนมาขับวะ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็เห็นรถเคนนะนี่คนดูไอ้บ้ามึงเอามาขับทำไมเนี่ย
你拿到了小红 E 七鹏翼版混动电驱组的电动性能车，
นี่อุ้ยรุ่นอะไรอะ ดีพาวหรือเปล่า รถไฟฟ้าหรือเปล่า
妥妥的加速机器。
ใช่เปล่าใช่เปล่า Xpeng คือรุ่นอะไรเนี่ยของจีนเหรอ What the heck เทสลาเวอร์ชันจีนนี่ว่าเราเลือกสีได้นี่ นี่เลยครับเอาเลยดินี่สีนี่สีแดงนี่นะครับเทสลาโนตึง
有没有兴趣和热湾打工王见一面啊？
นี่ login รายวันนะท่านผู้ชมนะ
他人品超好的，一起干活很开心。我约了你们见面，如果想挣钱挣零件，
ไปเลยครับ บี เอ็มเรา
可别错过。
โอ้ map ค่อนข้างใหญ่เลยนะนี่เห็นไหมมีจุดแข่งเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนี่ผมผมน่าให้ดูอันนี้มันยังล็อกอยู่นะนี่ล็อกโซนหนึ่งเห็นไหมโซนหนึ่งโซนสองโซนสามเนี่ย เออเราอยู่โซนสี่นะครับท่านผู้ชมยังยังล็อกอยู่นะครับแสดงว่าเราต้องเล่นก่อนนะลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนผมคิดว่านะ เอาดิไป โอ้โหภาพแบบดีจัดคนดู นี่คือปรับภาพสุดแล้วนะคนดูนะ เวลี่นายอุ้ยชนหน่อยโทษทีครับพี่
一百五十米后右转。
สวย ในตัดครับ ไปยังจุดที่มันกำหนดไว้ก่อน
前方是热湾传媒电视塔。
นี่ผมปรับได้สี่สิบห้าเฟรมนะถ้าถ้าเล่นอยู่ช่วงนี้มันเหมือนมันจะปรับมาให้แบบว่าอ่าล็อกล็อกไม่ให้ frame rate มันวิ่งสูงมากเกินไปไม่งั้นเดี๋ยว ซี พี ยู ร้อนเกมจะเล่นไม่ค่อยดีนะแต่นี้ผมเล่นบนอ่า อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะครับ พอแข่งจริงมันก็จะขึ้นหกสิบเฟรมให้เองนะแต่อยากให้มัน run ได้ run ได้สักร้อยยี่สิบเฟรมอ่ะกำลังดีเลย เย้ ดิฟหน่อยสวย
目的地到了。
มาอันนี้ครับขับรถเคนแน่นอนเลยนะ รถเทเลอร์รถเทเลอร์ ใช่รถเคนเชด โอ้เกินไหมนะพี่ไอ้นี่เหวอเลย มึงมายังไงเนี่ย
酷了！
แม่งเอ้ย มึงทำอย่างนี้กับรถกูได้ไงวะ
哟，伙计，
โถ่เว้ย
看到了吗？
ไอ้เจ๊กกบฏ <laughs> เอาเด้เอาเด้ มาฮะ
是那位
อันนี้มันจะเป็นแนวเนื้อเรื่องนะเรากด skip ไปได้นะครับเวลาเราเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ กด skip ไปเลย ตึงๆ skip ตึงๆ เก๋าจิกเก๋าจิก <laughs> มาว่ามาว่าคนดู ไปไหนตรอไปไหนตรอ เฮ้ยอันนี้รถอะไรรุ่นอะไรอ่ะ เฮ้ยปอร์เช่ ปอร์เช่ไนวันวันซะด้วย
现实内扎皮条全部
สวยครับหืม
能不能卖个好价钱就看你了。放心，交给当心点，出什么问题我要你赔。
ดิฟเลยครับ โอ้โอ้โอ้ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
抱歉，小失误。
เฮ้ย ดีใหม่ดีใหม่ สวย ได้อยู่ได้อยู่คนดู อันนี้มันอันนี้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 มันไฟฟ้านี่มาเสียงอย่างนี้คนดูนะ เชด ปอร์เช่ไฟฟ้าว่ะ
出什么问题我要你赔。抱歉，小失误。
เห็นไหมมันได้มันได้ยินแต่เสียงลมนะ กับเสียงมอเตอร์
试驾快结束了。
โอ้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  โอ้แรงเกิน นี่ โอ้โหยังตึงรถไฟฟ้าโนตรึงซะด้วยนะคนดูนะนี่ Porsche นี่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า
赞了。我 主打的就是丝滑。
Need for Speed Assemble นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะเออสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูเออลืมบอกนะครับใช้รหัส WeChat ในการเข้าเล่นนะคนดูนะเกมนี้เนาะอืมสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวรับของแป๊บนึง Good boy ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย